สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ครับ ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องเบาสอนสตอรี่ครับ กับบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ ก็แอดอดิศรมาถึงแล้วนะก็มาอัปเดตกันนะครับ ที่ร้าน บะหมี่ของพี่ชิดนะครับ เอฟ ซี นะฮะตอนนี้ก็ ป้าก็มาดูงานนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับป้า ป้าแตนมาดูนะครับ
ไปตรงหน้าคุณนะยายทางหลังบ้าน
ไปใครไปเลย
มันก็เนี่ยเนี่ยมันก็เนี่ยร้านกาแฟ
มันลอยไป
เนี่ยกาแฟ
ร้านกาแฟเจ้ายกมาเลยตัดเล็กเลยร้านกาแฟเจ้ายกมาได้ดิ
<laughs>
มันก็ตั้งอยู่ที่นี่เนาะ
สรุปมันลอยไหมครับ
มันลอยนะ
มันลอยบ่ แม่นบ่ โอ้ย
แต่จะเริ่มไม่ได้ไกล
เจ้าคือเบิ่งครับ
ป้าเรา
เบิ่งสองห้อง
คือตรวจตรวจงานเป็นเนาะ
ทีแรกเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าตรงนั้นใครเป็นคนตัดนะไม่เรียบ
<laughs>
มาบัดนี้เพิ่นบอกว่าเสามันลอยพี่น้อง
อ๋อ
ลอยอะไรนั่นเนาะ
มันลอยอยู่ที่ว่าคนนี้มันดีนะ
อืม
อันนี้ป้อมยกใหญ่ไอ้ที่ได้ตอนนี้
พิชิตเราก็เปลี่ยนแบบใหม่แล้ว
อืม
เออแมนแมน พิชิต เอาล้อมาใส่สี่ล้อมาเข้าไปเขาก็ลากไปเลย
แม่น ก็นี่ครับบรรยากาศ ส่วนร้านพี่แอนนะ เอฟ ซี ทางบ้านเห็นบ่ครับ ร้านพี่แอนก็ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จะกลายเป็นอ่าพ่อค้าแม่ค้ากันแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ พี่ชิดก็จะเป็นเจ้าสัวน้อยแล้วนะครับนะ
จบแค่นี้เหรอวะไอ้
เปิดร้านบะหมี่นะครับนะของพี่แอนก็
ต่ออีกคนนึงอยู่
รอแล้วนะครับนะร้านต่อไปเป็นของไผ่เนาะลุงพันธุ์ของไผ่ร้านร้านต่อไปนะ
บ่มีนะ
เอาว่าเจ้า
เอาใส่ว่าพี่เมย์บอกว่ามีจับฉลากด้วยของเจ้าบ่ รู้สึกว่าสิต่อคิวกันหลายพวก <laughs> ถามเพื่อนถามผมอยู่ว่าของใช่มีของอดิศรไหมเพื่อนว่า ก็ช่องว่างนี่อาจจะเป็นร้านได้นะ ในอนาคตนะ เอฟ ซี ตอนนี้เพื่อนห่างกันก่อนเพื่อ ความสวยงามเนาะ ถ้ามีอีกก็คงจะเป็นล็อกอีกล็อกหนึ่งเนาะ อันนี้ไปส่งมืออื่นปะ
ครับ
เฮ้ยมันแห้งละมั้งนี่
เออนั่นละ
เออ
ต้องรอทาง
ต้องรอเจ้าของร้านเพิ่นมาแกะเนาะโอเค ก็บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ช่วงเย็นพ่อเป๋าก็กำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ คุณลุงก็กำลังทำเคาน์เตอร์สวยงาม เอฟ ซี มาดูพ่อเปารดน้ำต้นไม้กันนะครับ เปลี่ยนมุม ดูลุงบ้างดูพ่อเปาบ้างนะครับนะ โอ้บโบมาครับมาไอ้น้องนุกอยู่บ้านครับผมมาผู้เดียวมื้อนี้ ให้เพื่อนรักษาตัวก่อน มาดูพ่อเปารดน้ำต้นไม้นะครับ
ลุงมันเป็นข้องหมดตัวนี้ มันมาลง ข้องมัน
มาดูบรรยากาศ ตอนนี้ลุงก็ทำการเชื่อมเคาน์เตอร์บาร์แล้วนะ เอฟ ซี สวยงาม ตอนนี้เหลือตัวค้ำนะครับ อันนี้ ได้เคาน์เตอร์แล้ว เหลือตัวค้ำ แล้วก็แผ่น ซีเมนต์บอร์ดเข้าไปนะ ก็ใช้งาน ตอนนี้นี่ครับพี่ชิดกำลังตัดนะครับ ตอนนี้พี่พิชิตกำลังเป็นพระเอกนะครับ
กวน เอา ปิดทางอีกโอ้ย โอ้ยเด็กหน่อยทุบนี่เนาะ
<laughs> ตอนนี้พิชิตกำลังใช้ฟุตฉาบ
อันนี้ก็สิงงเด้บัดนี้
งงเลย
อันนี้ก็เอาสิว่าละกากบาทที่
ได้ลืมเลย
เพื่อน เออ มีลามีคนกวนมันก็สิมี
มันก็จะไม่ลืม
เอาเรื่องนี้ กากบาทที่ <laughs> บ่เอาได้นี่
เอาทั้งใดกันแน่ดิ
<laughs>
จัดการผิดทางเอง เดี๋ยวเราต้องรอกวนพิชิตจนพิชิตจัด
เก่งกระโดด
ก็ขณะที่เขาทำงานนะครับ เราก็กวนเขา
ทางใดล่ะบัด
<laughs> ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็ช่องมโนมด้วยนะครับ
ประกาศ น้องสามดี ครับขอบคุณปากแปรด้วยนะครับ
แต่มาเนาะ
ที่ปากแปรนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม ก็อีกไม่นานนะครับ ร้านก็จะเปิดแล้วนะครับ
โอ้ยขอยานขอยานมันเกิดอีก
ก็ อีกไม่นานนะครับ สุนัขที่นี่ก็จะหมดไปนะหมดปัญหานะครับ
แก้ปัญหาสุนัข
อุ้ย
ตัวแรกเลยเป่าเป่า
อุ้ยไอชีดมาได้มาได้ปอปอจะย้ายบ้านแล้ว
ตอนนี้พี่ชิดก็กำลังตัดเหล็กนะ เอฟ ซี ยวบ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 
ไอ้ไหนไปมันรวมบ่ได้
มันแข็ง กว่าจะได้หนึ่งอัน
มันเป็นหยัง
อืม
กดเอากดเอาแล้วมันแตกชนะเลย
อืม อืม
ใจเย็น เย็น
ได้มาท่านเจ้าเนาะ
โอ้ยอันนี้มันมันนั่นเสียบเลยนะ
<laughs> ใช่ กว่าจะตัดได้นะ เอฟ ซี ต้องใช้เวลา ก็ฝั่งนู้นก็มี เอฟ ซี มานะครับ ช่วงเย็นนะครับ มาเป็นครอบครัวนะครับ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ช่วงเย็นๆก็ อ่าอากาศไม่ร้อนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเนาะก็แวะมาไหว้ขอพรองค์ปู่ได้นะครับ นี่ขาดแล้ว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ